พังผืดที่เกิดจากร้อยไหม หรือ biostimulator อะไรมันน่าห่วงมากกว่ากันคะหมอ biostimulator กับการร้อยไหมมันคือการสร้างพังผืดหรออะไรเงี้ยนะคะอุ้ยเราเคยอธิบายไปในคลิปกันเยอะแยะมากมายแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ว่ามันเป็นพังผืดหรือไม่เป็นพังผืดนะคะ ไปย้อนฟังกันเอาเองค่ะ มันมาจากการแปลคำศัพท์ตรงตัวค่ะ ในหนังสือแพทย์ว่า fibrosis นั่นเองค่ะ เพราะ fibrosis มันแปลว่าพังผืดค่ะ และการที่เราอ่ะร้อยไหมไปฉีด biostimulator ไปนะคะ เราทำไปเพื่อผลลัพธ์สุดท้ายก็คือการเกิด fibrosis ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าในทางโฆษณาเขาจะบอกว่าเนี่ยมันคือการกระตุ้นคอลลาเจน เพราะ fibrosis หรือพังผืดมันก็คือคอลลาเจน และซึ่งหมอดรีมก็บอกว่า ใช่ค่ะ มันคือคอลลาเจน งงปะแต่เรารู้ความรู้สึกว่า เฮ้ย พอพูดคำว่าคอลลาเจนมันเป็นความหมายเชิง positive นี่นา มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย หน้าเราเด็กอะเออ เรามีคอลลาเจนแล้วเราหน้าเด็ก แต่หมอดรีมมาบอกว่าพังผืดมันคือคอลลาเจน เอางงไปแล้ว แล้วพังผืดมันเป็นความหมายเชิง negative ไม่ใช่หรอหมออะไรเงี้ยค่ะ พังผืดมันเป็นคอลลาเจนที่มันเรียงตัวไม่เป็นระเบียบ ขยุกขยิกพันกันขยุกขยิกขยุยอะค่ะ ไม่สวย มันเรียงมันไม่สวยไงคะพอมันเรียงไม่สวยมันเกิดอะไรขึ้นหนึ่งก็คือเวลาที่เราจับหน้าไปอะค่ะ ข้างในมันก็จะเป็นเหมือนเป็นดานๆแข็งๆ เป็นไตๆเออสองหรือมันเป็นปมๆ ตุยๆ ออกมา อันนี้เราก็จะเป็นภาวะแยกที่เรียกว่าเป็น granuloma ไปอีกค่ะสามก็คือว่า เฮ้ย มันถูกดึงรั้งอะค่ะ นึกถึงสภาพแผล contracture เวลาที่เราเป็นแผลใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็ผิวเรามันถูกเยียวยาค่ะ สร้างเนื้อใหม่ขึ้นมาทดแทนเนี่ย บางทีเฮ้ยมันสร้างออกมาเรียบเนียนกริบสวยมากเลย นี่แหละคือตัวอย่างของคอลลาเจนที่สวยค่ะ แต่บางทีเฮ้ยทำไมแผลของเรามันสร้างมาขยุกขยิกนะคะเออมันมีความ contraction ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้มันก็นูน เดี๋ยวมันก็ตุย เดี๋ยวมันก็ดึงรั้งอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างของพังผืดคอลลาเจนที่มันไม่สวยไง ดังนั้นแล้วนะคะดรีมจึงบอกว่าคำนิยาม fibrosis นะคะที่เกิดขึ้นมาจากการทำร้อยไหมเนี่ย แล้วก็การฉีด biostimulator นะคะ เราเรียกตามตำราแพทย์ว่า fibrosis หมด และเราก็แปลตรงตัวว่ามันคือการเกิดพังผืดหมด แต่ทีนี้เราอ่ะจะไปคัดแยกว่าตกลงอ่ะมันเป็นพังผืดที่สวยหรือมันไม่สวยอะค่ะ ก็ต้องไปดูหน้างานกันไปไงว่าตอนที่เราทำมาแล้วอ่ะ ถ้าเราทำมาแล้วแล้วเราจับไปหน้าเออฉันก็เด้งดีนะ เออหน้าฉันก็ดูมีvolume นะคะ ดูผิวหนาตัวเออชอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็แปลว่าพังผืดที่เกิดขึ้นมันสวยไงคะ เออ มันเป็น fibrosis ที่สวยถูกปะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจับไปแล้วเฮ้ยทำไมหน้ามันเป็นไตๆแข็งๆ อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันมีการดึงรั้งแบบแปลกๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็แปลว่านี่ไงก็คือคอลลาเจนที่ไม่สวยหรือว่าเป็น fibrosis ที่ไม่สวยค่ะ ก็แค่นั้นเองค่ะ คนไข้ของ Dream เนี่ยแหละค่ะ ถาม Dream เองเลยค่ะ เพราะว่าไปฟังคลิปที่ Dream อธิบายเรื่องกำเนิด fibrosis ของจาก biostimulator เองกับร้อยไหมมาเอง จนเขาก็งงนะคะว่าเออแล้วตกลงอะ fibrosis ที่มันเกิดจากอันไหนอะมันน่าเป็นห่วงมากกว่ากันนะคะ เอออันไหนมันน่าเกลียดกว่ากันอะพูดง่ายๆไม่รู้เหมือนกันค่ะเอ้าหมอโอ้โหนั่งฟังคลิปหมอ introduce มาตั้งนานนะคะ หมอมาตอบว่าไม่รู้แบบนี้ โอ้โห แหมอยากจะ unfollow หมอดรีมไปเลยนะคะ คือเดี๋ยวก่อนที่บอกว่าไม่รู้อ่ะ คือมันไม่มีใครรู้ได้หรอกค่ะว่า fibrosis จะสวยหรือไม่สวยนะคะ อะไรสวยกว่ากันระหว่างร้อยไหมกับ biostimulator เพราะว่ามันไม่มีใครค่ะแงะหนังหน้าออกมาแล้วมาดูไงว่า fibrosis อันไหนสานได้เป็นสวยกว่ากันหรือไม่สวยกว่ากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันไม่มี ดังนั้นเราก็เลยบอกว่าไม่รู้ไงคะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนคำถามใหม่ค่ะ ว่าหมอระหว่างไอ fibrosis ที่มันเกิดจากการร้อยไหมกับ fibrosis ที่เกิดจาก biostimulator อันไหนหมอว่ามันควบคุมได้มากกว่ากัน อันเนี้ยคดีมันพลิกนะ อันเนี้ยดรีมจะตอบได้เลยค่ะ ถ้าเกิดดรีมให้ดรีมวิเคราะห์จากกลไกของการออกฤทธิ์นะคะ หรือว่ากลไกของการที่หมอทำการ administration วิธีการใส่เข้าไปในร่างกายของคนไข้อะนะ มันพอจะ predict ค่ะ หรือว่าคาดเดาทิศทางของการวางตัวของ fibrosis ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้คำตอบมันคืออะไรล่ะ ว่าอะไรจะสวยกว่ากันสำหรับ Dream นะคะ Dream คิดว่าฝั่งร้อยไหมสวยกว่าค่ะ เอ้าทำไมอะหมอ ไหมนี่มันเป็นเส้นใหญ่ๆเลยนะ เออ แล้วทำไมหมอบอกว่าอีไหมเส้นใหญ่ๆทำไมมันถึงได้สวยกว่านะคะ มันเป็นเพราะว่าคืออ่ะก่อนที่เราจะแบบไปอธิบายตรงนี้สำหรับคนที่เปิดคลิปนี้มาคลิปแรกอะค่ะ ก็จะไม่เคยเรียน Tissue Engineering กับหมอดรีมมานะเนาะ ก็เลยไม่รู้อะค่ะว่าตกลงว่าก่อนมันจะเป็น fibrosis มันผ่านอะไรมาบ้างดรีมก็เลยจะต้องสอนคำศัพท์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1 นะคะ ไหมเองนะคะ หรือ biostimulator เองนะคะ มันมี origin มาจากอย่างเดียวกันเลย ก็คือว่ามันเป็น biodegradable polymer ค่ะ ก็คือพลาสติกแบบย่อยสลายได้ แต่ก็จะมีบางอันของ biostimulator นะคะ ที่เป็นสารประกอบแคลเซียมด้วย อันนั้นเราจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะคะ ไปหาฟังกันเอง คลิปอื่นพูดเยอะแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะ เราเอาเป็นว่ารวมๆว่ามันคือพลาสติกกันไปก่อนนะคะ เป็นพลาสติกเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือสถานะค่ะ หรือว่าแบบฟอร์ม รูปแบบฟอร์มที่เราขึ้นรูปออกมาแล้วเอาไปฝังในร่างกายคนไข้ค่ะ ถ้าเป็นแบบไหมเนี่ยเราเห็นกันแล้วเนาะว่ามันเป็นเส้นที่จับต้องได้ อันเนี้ยมันเป็น solid type ค่ะ ก็คือเป็นของแข็งค่ะ ขึ้นรูปมาเป็นเส้น จะเป็นเส้นแบบไหนอะเป็นเส้นแบบเรียบ หรือเป็นเส้นแบบเป็นเงี่ยงนะคะ ซึ่งเส้นแบบเรียบมันก็จะให้ผลลัพธ์ของการที่เป็นเรื่องของ volumization เติมเต็ม เออ แต่ถ้าเป็นเส้นแบบที่เป็นเงี่ยงมันก็จะให้ผลลัพธ์ของการ lifting ค่ะ ยกกระชับนะคะ ย้ายจากไขมันก้อนหนึ่งที่เอาไว้แบบนี้จากตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปอยู่ใน position ที่มันควรจะอยู่ ไอ้พวกเนี้ยเคยอธิบายแบบละเอียดไปแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันด้วยนะคะ แต่พอเป็น biostimulator ปั๊บค่ะ มันก็คือยังเป็นของแข็งอยู่นะคะทุกคน เออ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นยาฉีด แต่ว่ามันเป็นของแข็ง เพราะว่าน้องจะมาในรูปแบบของผงไมโครพลาสติกค่ะ เออ ก็คือเป็นพลาสติกที่มันเป็นเศษเล็กๆๆๆๆอะค่ะ กระจายตัวอยู่ในสารน้ำค่ะ ซึ่งพอ สารน้ำอะค่ะที่มันมีของแข็งกระจายตัวอยู่แบบที่ไม่ได้เป็นรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อันเนี้ยเราจะเรียกทางศัพท์เคมีว่าเป็น colloid solution นั่นเองค่ะ หรือว่าสารแขวนลอยค่ะ ซึ่งพอการขึ้นรูปของในแต่ละยี่ห้อของ biostimulator มันจะแตกต่างกันค่ะ บางยี่ห้อก็ให้เราไปผสมกับสารน้ำเอง ตอนที่เราจะฉีดใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็ต้องซื้อเครื่องเขาด้วยนะ เอามาคนคนเขย่าเขย่าเขย่าให้มันผสมกลมกลืนกันเป็นเนื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางยี่ห้อเขาก็แบบทำขึ้นรูปมาเป็นแบบเจลพร้อมฉีดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแล้วแต่ค่ะ แต่ก็ที่แน่ๆ ทุกอย่างมันคือสารแขวนลอยหมดเลย ทีเนี้ยเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่านี่คือ origin ของน้องคือพลาสติกถูกไหมคะ มันเป็นพลาสติกด้วยกันทั้งคู่ค่ะ เราต้องเรียนรู้คำศัพท์นี้ค่ะว่า foreign body ค่ะ สิ่งแปลกปลอมตรงนี้นะคะ มันก็จะฟอร์มโครงร่างที่เราเรียกกันว่าเป็น scaffold นั่นเองค่ะ scaffold นะคะ มันก็คือตัวนั่งร้านค่ะ เปรียบเทียบกับเหมือนที่ว่าเราปลูกไม้เลื้อย แล้วเราจะต้องซื้อระแนงมาปลูกก่อนนะถูกไหมเอาระแนงมาวางก่อนถึงเอาไม้เลื้อยมาปลูกเลื้อยตามระแนงค่ะ เนี่ยแหละค่ะคำว่า scaffold ของ Dream ก็คือไม้ระแนงตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าพลาสติกนะคะมันเป็นสิ่งแปลกปลอม ถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย เวลาที่คุณหมอเขา introduce ค่ะ หรือว่าใส่เข้าไปในร่างกายเนื้อเยื่อของคนไข้แล้วปั๊บเนี่ย มันจะเกิดทำตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมชั่วขณะหนึ่งนะคะ ในขณะที่เขายังไม่สลายไปค่ะ และความเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยแหละค่ะ มันก็ไปท้าทายกวนโอยนะคะ เซลล์ของในร่างกายของเราก็คือตัวสเต็มเซลล์เนี่ยแหละค่ะมาเกาะตรงบริเวณตรงนี้นะคะ เกาะเพราะอะไร เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ เออ มันเป็นแผลนะคะ แผลเราอาจจะไม่เห็นข้างนอกทางเข้าเข็มร้อยไหมมันทางเข้าอันเดียวรูเดียวอะแต่ขอบอกเลยค่ะว่า track ที่มันเกิดขึ้นจากตามเส้นไหมตรงนี้นะคะ ตรงนั้นมันเป็นแผลทั้งหมดอยู่ข้างในหนังหน้าเลยค่ะพอมันเป็นแผลแล้วร่างกายเราจะไม่ปล่อยค่ะ เราจะไม่ปล่อยให้มันลอยนวลทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ จนเราตุยไปอะไรเงี้ยไม่ได้ ร่างกายเราต้องมีภาวะของ homeostasis ค่ะ ก็คือทำให้มันกลับมาสมดุลเหมือนเดิม โดยการที่เกิด wound healing process นั่นเองค่ะ กลไกเยียวยาของการรักษาบาดแผล เนี่ยแหละค่ะ ฟังดีๆนะคะ ถ้าคนที่ฟัง Acne Scar 101 หรือวิชาหลุมสิวของหมอดรีมมาบ่อยแล้วนะคะ จะรู้กลไกตรงนี้แล้วแหละ ก็คือว่ากลไกการเยียวยารักษาบาดแผลของเราเนี่ยแหละค่ะ มันจะสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ ก็คือว่ามันมีอยู่แบ่งแยกย่อยเป็น 4 เฟสในย่อยๆนะคะ ก็คือ 1. มันจะเกิด coagulation นะคะ 2. เกิด inflammation และ 3 เกิด proliferation และ 4 ก็คือเกิด maturation นั่นเองค่ะ ไม่ลงรายละเอียดนะคะ อยากรู้ไปฟังในหลุมสิว 101 ของหมอดรีมเองค่ะ ความสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ proliferation phase และ maturation phase นะคะจะเป็นเฟสที่ร่างกายเราต้องสร้างอะไรมาอุดตรงนั้นน่ะนึกออกไหมเพราะว่ามันเป็นแผลมันก็จะปล่อยให้มันเป็นเวอะหวะตรงนั้นเฉยๆได้ยังไง เราต้องสร้างอะไรมาอุดค่ะ แล้วสิ่งที่สร้างมาอุดก็คือ Supporting protein นั่นเองค่ะ มันก็คือพวกคอลลาเจนและอิลาสตินนั่นแหละ ที่เรารู้จักกันดีว่าคอลลาเจนหน้าเด็กหน้าเด็กหน้าเด็กมันคือโปรตีน มันคือ supporting protein นะคะ เป็นโปรตีนช่วยพยุงรั้งค่ะ ร่างกายเราจะสร้างตรงนี้มาให้จินตนาการว่าเหมือนไหมหรือไง สร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตรงระแนง scaffold ที่เกิดจากพลาสติกตรงนี้แหละค่ะ พอสร้างเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะ เรียกว่า fibroplasia ค่ะ พฤติกรรมตรงนี้เราเรียกว่าเป็นการ fibroplasia นะคะ เกิดคอลลาเจนมาพัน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 ตรงนี้ค่ะ พอพันได้หนาตัวพันแล้วพันอีกทำไมต้องพันแล้วพันอีกอะหมอ ก็เพราะว่าพลาสติกตรงนั้นมันไม่สลายไปสักทีไงคะ มันไม่ใช่ว่าฉีดวันนี้ปั๊บแล้วสลายพรุ่งนี้เลย ถ้าฉีดวันนี้แล้วสลายพรุ่งนี้ มันก็ได้มีกลไกอย่างนี้เกิดขึ้นนะสิคะ ถูกไหมเราฉีดไปเพราะเราต้องการความเป็น foreign body ของน้องเนี่ยแหละค่ะ คือความเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยแหละ จนกว่าน้องจะสลายตัวไปตามกาลเวลาก็คือ biodegradable period ถูกไหมล่ะคะ กว่าจะสลายไปปั๊บมันเกิด fibroplasia ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ จน ตัวคอลลาเจนผ่าพันขยุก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 อย่างเงี้ยนะคะ จนมันหนาตัวเพียงพอค่ะ ที่เราจะเรียกมันว่าเกิดสถานะของ fibrosis หรือแปลเป็นไทยก็คือพังผืด หรือคอลลาเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งคอลลาเจนสวยหรือไม่สวยก็บอกไปในต้นคลิปแล้ว ไปแยกแยะกันเอาเองนะคะ ตามผลลัพธ์ที่เราได้จากการทำไอพฤติกรรมร้อยไหมกับ biostimulator เนี่ยแหละ ดังนั้นการที่ดรีมจะอธิบายต่อจากนี้มันจะทำให้คุณ get ค่ะ ก็คือถ้าให้ดรีมวิเคราะห์จากการที่ลักษณะของการ administration ค่ะ ก็คือการที่หมอเขาเอาพฤติกรรมอะที่เราเอาไปฝังแบบไหนนะคะ อย่างแรกคือฝังแบบเป็นเส้นไปวางเป็น track ลงไปอย่างนั้นเลยค่ะ กับไปวางแบบฉีดเข้าไปให้มันพรมๆกระจายไปทั่วๆแบบนั้นนะคะสำหรับดรีมเองคิดว่าแบบไหนมันสวยกว่ากันดรีมคิดว่าแบบเส้นค่ะ เอ้าทำไมอะหมอ ทั้งๆที่อีแบบเส้นไหมมันเส้นใหญ่มากเลยนะหมอ ไอแบบที่เป็นผงเล็กๆเล็กๆใน biostimulator มันน่าจะดูดีมากกว่าหรือเปล่า มันน่าจะดูเป็นงานละเอียดมากกว่าหรือเปล่าหมอ เออทำไมหมอไปบอกว่าไอ้เส้นใหญ่ๆอย่างนั้นนะมันน่าจะเป็นดูดีกว่า มันเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่คือความคิดเห็นของดรีมนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราร้อยไหมไปอะค่ะ คือพฤติกรรมของการร้อยไหมเนี่ย มันจะต้องมี track นำทางค่ะ track นำทางของเขาก็คือตัวเข็มนี่แหละที่มันหุ้มรอบเส้นไหมนะคะ เวลาที่คุณหมอเขาสอดใส่เส้นไหมลงไปค่ะ ในหนังหน้าของเราก็คือชั้นใต้ผิวหนัง subdermal ลงไปหลักๆ ก็คือประมาณชั้นไขมันอะไรพวกนี้นะคะ หรือวางอยู่บน SMAS เราจะใช้เข็มอะค่ะ เป็นตัวนำทางค่ะ เพื่อสร้าง track ตรงนั้นนะคะ ให้น้องไหมอยู่เสร็จปั๊บเราก็จะดึงเข็มออกมาค่ะ พอดึงเข็มออกมาปั๊บน้องไหมค่ะจะถูกล็อกอยู่ในตรงบริเวณร่องที่เราสอดเข็มลงไปตรงนั้นค่ะ ทีเนี้ยหลักการคิดของดรีมก็คือว่าที่ดรีมบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะสวยกว่าตรงที่ว่า มันเป็นของแข็งไงที่ อยู่ใน track ที่เราสร้างขึ้น มันจะอยู่ใน track ตรงนี้ค่ะ มันจะไม่มีทางที่แบบว่า shift ไปเป็นอยู่ตรงอื่นที่หมอไม่ได้สร้าง track ขึ้นมา คือไหมอะเวลาพอเราใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมคะ มันจะต้องอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนั้น อยู่ตรง track ตรงนั้นเลยอะค่ะ ดังนั้นการเกิด fibrosis อะค่ะ มันจะไม่ใช่ fibrosis จับฉ่าย get ปะมันจะเกิดแค่เฉพาะ track ตรงนั้นที่เราวางเส้นไหมเท่านั้น เลยทำให้เราควบคุมการเกิด fibrosis นะคะ ในทิศทางที่เราต้องการได้มากกว่าค่ะ แต่ทีนี้พอเรามาดูฝั่งของ biostimulator สิก็คือว่ามันเป็นสารแขวนลอยอะค่ะ คือมันเป็นพลาสติกอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ เวลาเราฉีดเข้าไปปั๊บ โอเค คุณหมออาจจะวาง pattern นะคะ ตาม track ที่เราสร้างขึ้น อย่างเช่น วางเป็น fan shape นะคะ หรือวางเป็น linear ออกมาอะไรก็แล้วแต่ตามเทคนิคของคุณหมอเข้าไปค่ะ ทีเนี้ยอ้าวมันก็เป็น track นะหมอ มันก็อยู่กับร่องกับรอยไม่ใช่หรอ แต่คุณอย่าลืมค่ะว่าพฤติกรรมของน้องอะน้องไม่ใช่เหมือนเส้นไหมเป็น solid อย่างเงี้ย วางอยู่ตรงไหนคืออยู่ตรงนั้น แต่น้องอะมีพฤติกรรมเป็นน้ำมาก่อนไง ก่อนที่ตัวพลาสติกอะค่ะ ที่เป็นไมโครพลาสติกมันจะทำงานเป็น scaffold อะมันอะอยู่ในน้ำอยู่นะคะ น้องยังว่ายน้ำอยู่ถูกปะทีเนี้ยน้ำมันก็จะพาไปค่ะ แทรกซ้อนตามเนื้อเยื่อไป แทรกซึมไปแทรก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 ไปเรื่อยๆนะคะ มันจึงเป็นหลักการคิดที่ว่าโอเคแหละ แม้ว่าคุณหมอนะคะ เขาจะวางไว้ตาม track ที่เขาใส่ลงไปก็จริงอยู่ แต่ตัวน้ำเนี่ยค่ะ สารน้ำในตัวของตำรับอะ่ะ มันจะเป็นตัวพาน้อง ตัวพลาสติกไปเองอีกด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ มันทำให้ดรีมคิดว่าเนี่ย เราอะควบคุมทิศทางของการเกิด fibrosis ได้ยากมากกว่าค่ะ คือการเกิด fibrosis มันจะเกิดแบบสเปะสปะไปทั่วตามการ dispersing อะค่ะ หรือการ diffusion ของสารน้ำในช่วงระยะแรกอะเพื่อที่จะ disperse ไอ้เจ้าตัวไมโครพลาสติกอะไปฝังอยู่ตามจุดต่างๆ ทีเนี้ยไอ้ตรงจุดเนี้ยแหละค่ะ มันเป็นจุดที่มันเป็นปัญหาเหมือนกัน ตรงที่เราอาจจะไปเห็นว่าแบบเฮ้ยพอไปอ่านงานวิจัยก็จะเจอแบบเฮ้ยเคสที่มันมีปัญหาที่มันมีเป็น complication เป็น granuloma เป็นแข็งๆปมๆไตๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดจากการกระจุกรวมตัวกันของกลุ่มไมโครพลาสติกพวกนี้แหละ มากเกินไปจุดใดจุดหนึ่งของตามเนื้อเยื่อ ก็เลยทำให้เกิดสภาวะของการที่ มีกระจุกของ fibrosis ไปออรวมกันอยู่ตรงนั้น ตรงใดตรงหนึ่งมากเกินไปค่ะ นี่คือประเด็นค่ะ ประเด็นที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยแหละว่า เพราะแบบนี้ไง เพราะด้วยพฤติกรรมของการเป็นสารแขวนลอยนะคะ ของการ dispersing ไปในเนื้อเยื่อที่มัน freely มากเลยอะค่ะ หมอฉีดไปตรงนี้ก็ใช่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้ มันกระจายไปเองตามธรรมชาติของมันค่ะ เลยทำให้เราควบคุมทิศทางของการเกิด fibrosis ได้ยากมากกว่าไหมแบบเส้นค่ะ แต่ทีนี้เดี๋ยวก็จะเพิ่มความงงให้ทุกคนฟังไปอีกนะคะ คุณฟังมาแบบนี้ไม่ได้สรุปว่าเฮ้ยร้อยไหมมันดีกว่า biostimulator นี่หว่าหมอ เออ ถ้าหมอบอกว่ามัน fibrosis มันสวยกว่าแบบนี้นะคะ มันควบคุมได้มากกว่าแบบนี้ ไม่ใช่ค่ะ เราไม่สามารถเอามาเป็นคู่มวยกันแบบตรงๆได้ค่ะ เพราะว่าไอ้ที่ดิมบอกไปถ้าไหมประเภทไหมเงี่ยงเนี่ย มันก็จะทำให้เราอะ ได้ผลลัพธ์ของการ lifting ยกกระชับถูกปะไหมแบบ mono เราจะเอามันเป็นไหมเรียบไง แล้วก็จะเวลาเราวางไว้เราจะสานเป็นร่างแห scaffold แบบนี้ในหนังหน้าคนไข้นะคะ แล้วเราก็จะฉีดพวกกลุ่มฟิลเลอร์แบบ temporary ที่เป็นตัวเนื้อเจลหรืออะไรเงี้ยค่ะ hyaluronic acid เนี่ยเข้าไปด้วยค่ะ เหมือนเปรียบเสมือนการทำคอนกรีตเลย เออ ที่มีการวางเหล็กเส้นแล้วก็การเทปูนลงไปค่ะ อยากฟังรายละเอียดไปฟังคลิปเกี่ยวกับเรื่องร้อยไหมของดรีมเองนะ เออ เนี่ยค่ะ ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ การทำร้อยไหมเรียบแบบนี้นะคะ มันก็คือได้เรื่องของ volumization ค่ะ ซึ่งมันก็จะไปเป็นคู่แข่งกับตัว biostimulator ได้เหมือนกัน เพราะ biostimulator นะคะ มันไม่ได้ให้ผลลัพธ์ในเรื่องของ lifting ยกกระชับอะไรได้ แต่ว่าน้องมาให้เรื่องผลลัพธ์ของการที่เป็น volumization ค่ะ ซึ่งการ volumize ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นมาจากการที่เราเกิด fibroplasia แล้วก็ fibrosis เนี่ยนะคะ พันซ้ำๆๆๆแบบนี้ค่ะ จนหนาตัวเพียงพอ จนทำให้เราเห็นเป็นที่ประจักษ์กับสายตาว่า อ๋อ แก้มตอบฉันถูกเติมเต็มมากขึ้นนะ ขมับถูกเติมเต็มมากขึ้นนะ เนี่ยแหละค่ะ มันคือผลลัพธ์นะคะ มันไม่ได้บอกว่าอะไรคือเป็นผลลัพธ์ที่ดีกว่ากันนะคะ เพราะว่าในแต่ละอย่างเนี่ยมันคือพฤติกรรมของ fibrosis ที่มันเกิดในลักษณะที่เราต้องใช้คำว่า remodel อะค่ะ คือเรียงตัวในแบบที่ลักษณะที่ไม่เหมือนกันเลย แต่คลิปนี้เราสรุปให้ได้ว่าจากการพฤติกรรมของการวางตัวนะคะ ของตัวเนื้อยาเองค่ะ หรือตัวของไหมเองเนี่ยนะคะ มันทำให้เราคาดเดาได้ค่ะ ว่าอะไรควบคุมได้ อะไรควบคุมไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นของแข็งอย่างเส้นไหม มันอยู่ใน track ของเข็มที่เราเสียบเข้าไปอ่ะ อันเนี้ยมันควบคุมทิศทางได้ fibrosis ที่เกิดขึ้น มันก็น่าจะเป็นทิศทางที่อยู่ใน track อะค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบของเหลวที่เป็นแบบ biostimulator อันเนี้ยมันก็ทำให้ fibrosis ที่เกิดขึ้นน่ะ กระจัดกระจายมากกว่า ก็แค่นี้แหละค่ะ จบแล้วนะคะ แถมอีกนิดนึงก็แล้วกันค่ะ เพิ่มความงงไปอีกนิดนึงนะคะเอา volumization เอาเติมฟิลเลอร์ประเภท temporary filler หรือฟิลเลอร์ที่ทำจากเจลไฮยาสารก่อเจลอะเอามันก็ volume เหมือนกันไม่ใช่หรอหมอ ก็เติมเต็มปริมาตรเหมือนกันนี่นา ใช่เอ้ยอะไรกันเนี่ย ตกลงหนูจะร้อยไหม mono หรือจะฉีด biostimulator หรือจะฉีด temporary filler ดีอะงง เอาเป็นว่าคลิปต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวทำให้นะคะ